และโคราบุตรของยิชชาบุตรของเคฮัตบุตรของเลวีได้พาดาธานและอาบิรามบุตรของเอลียาบและออนบุตรของเปเลตบุตรของเรอูเบน และพวกเขาได้ลุกขึ้นต่อหน้าโมเชพร้อมกับบุตรของอิสราเอลบางคนผู้นำของชุมนุมชน250 คนผู้ที่ถูกเรียกจากการประชุมเป็นคนมีชื่อเสียง และพวกเขาได้รวมตัวกันต่อต้านโมเชและต่อต้านอาโรนและพูดกับพวกเขาว่าพอแล้วสำหรับพวกเจ้าเพราะชุมนุมชนทั้งหมดถูกแยกตั้งไว้ทุกคนในพวกเขาและยาฮูอาอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้วทำไมพวกเจ้าจึงยกตัวเองขึ้นเหนือที่ประชุมของยาฮูอา และเมื่อโมเชได้ยินเขาก็ซบหน้าลง และพูดกับโคราและพรรคพวกทั้งหมดของเขาว่าพรุ่งนี้เช้ายาฮูอาจะทำให้ทราบว่าใครเป็นของพระองค์และใครถูกแยกตั้งไว้และจะนำเขามาใกล้พระองค์และให้พระองค์นำผู้ที่พระองค์เลือกมาใกล้พระองค์ จงทำดังนี้จงเอาภาชนะใส่ไฟโคราและบรรดาพวกพ้องของเจ้า และใส่ไฟในนั้นและใส่เครื่องหอมในนั้นต่อหน้ายาฮูอาในวันพรุ่งนี้และจะเป็นไปว่าผู้ที่ยาฮูอาทรงเลือกคือผู้บริสุทธิ์พอแล้วโอบุตรทั้งหลายของเลวี และโมเชกล่าวแก่โคราว่าบัดนี้จงฟังโอบุตรทั้งหลายของเลวี เป็นสิ่งเล็กน้อยหรือสำหรับพวกเจ้าที่เอโลฮิมแห่งอิสราเอลได้แยกพวกเจ้าออกจากชุมนุมชนของอิสราเอลเพื่อนำพวกเจ้าเข้ามาใกล้พระองค์เพื่อปฏิบัติการรับใช้ในสถานประทับของยาฮูอาและเพื่อยืนต่อหน้าชุมนุมชนเพื่อรับใช้เขา และที่พระองค์ได้นำพวกเจ้าเข้ามาใกล้พระองค์คือเจ้าและพี่น้องทั้งหมดของเจ้าบุตรทั้งหลายของเลวีด้วยกันแต่พวกเจ้ายังแสวงหาตำแหน่งปุโรหิตด้วยหรือ เหตุฉะนั้นเจ้าและบรรดาพวกพ้องของเจ้าได้ตั้งตัวต่อสู้ยาฮูอาและอาโรนเขาเป็นอะไรเล่าที่พวกเจ้าบ่นต่อว่าเขา และโมเชส่งคนไปเรียกดาธานและอาบิรามบุตรทั้งสองของเอลียาบแต่เขาทั้งสองกล่าวว่า เราจะไม่ขึ้นไป เป็นสิ่งเล็กน้อยหรือที่เจ้าได้นำเราขึ้นมาจากแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบ่าเพื่อฆ่าเราในถิ่นทุรกันดารและเจ้ายังจะยึดครองเราทั้งหมดด้วยหรือ ยิ่งกว่านั้นเจ้ามิได้นำเราเข้าไปในแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบ่าหรือให้มรดกแห่งทุ่งนาและสวนองุ่นแก่เราเจ้าจะควักตาของคนเหล่านี้หรือ เราจะไม่ขึ้นไป และโมเชโกรธมากและกล่าวแก่ยาฮูอาว่าขออย่าทรงเอาใจใส่เครื่องบูชาของเขาข้าพระองค์มิได้เอาลาแม้แต่ตัวเดียวจากเขาทั้งหลายและมิได้ทำร้ายผู้ใดในพวกเขา แล้วโมเชกล่าวแก่โคราว่า พรุ่งนี้เจ้าและบรรดาพวกพ้องของเจ้าจงอยู่ที่นั่นต่อหน้ายาฮูอาคือเจ้าและเขาทั้งหลายและอาโรน และให้แต่ละคนนำกระบองไฟของตนมาแล้วใส่เครื่องหอมลงในกระบองนั้น และให้แต่ละคนนำกระบองไฟของตนมาต่อหน้าพระเยโฮวาจำนวน250กระบองไฟรวมทั้งเจ้าและอาโรนแต่ละคนนำกระบองไฟของตนมาด้วย ดังนั้นแต่ละคนจึงเอาภาชนะใส่ไฟของตนและใส่ไฟในนั้น และวางเครื่องหอมบนนั้น และยืนอยู่ที่ประตูพลับพลาแห่งการชุมนุมพร้อมกับโมเชและอาโรน และโคราได้ประชุมชุมนุมชนทั้งหมดต่อต้านเขาทั้งสองที่ประตูพลับพลาแห่งการชุมนุมแล้ว สง่าราศีของยาฮูอาปรากฏแก่ชุมนุมชนทั้งหมด และยาฮูอาตรัสแก่โมเชและแก่อาโรนว่า จงแยกตัวพวกเจ้าออกจากท่ามกลางชุมนุมชนนี้ และให้เราผลาญเขาทั้งหลายในพริบตา แต่เขาทั้งสองก็ซบหน้าลงและกล่าวว่า โอเอล เอโลฮิมแห่งวิญญาณของเนื้อหนังทั้งปวง เมื่อชายคนหนึ่งทำบาปพระองค์ทรงพระพิโรธต่อชุมนุมชนทั้งหมดหรือ และยาฮูอาตรัสแก่โมเชว่า จงกล่าวแก่ชุมนุมชนว่าจงออกไปจากรอบๆเต็นท์ของโครา ดาธานและอาบีราม ดังนั้นโมเชจึงลุกขึ้นและไปหาดาธานและอาบีราม และบรรดาผู้ใหญ่ของอิสราเอลตามเขาไป และเขาได้พูดกับชุมนุมชนกล่าวว่า ขอให้ท่านทั้งหลายหันไปจากเต็นท์ของคนชั่วเหล่านี้ อย่าแตะต้องสิ่งใดที่เป็นของเขาเกรงว่าท่านจะถูกทำลายในบาปทั้งหมดของเขา แล้วเขาทั้งหลายก็ย้ายออกไปจากรอบๆเต็นท์ของโครา ดาธานและอาบีราม และดาธานกับอาบีรามก็ออกมายืนที่ประตูเต็นท์ของตนพร้อมกับภรรยาบุตรชายและเด็กเล็กๆของตน และโมเชกล่าวว่าจากสิ่งนี้ท่านจะรู้ว่ายาฮูอาได้ส่งข้าพเจ้ามาทำงานทั้งหมดเหล่านี้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากใจของข้าพเจ้าเอง หากคนเหล่านี้ตายเหมือนที่คนทั้งหมดตาย หรือหากเขาถูกเยี่ยมเยียนเหมือนที่คนทั้งหมดถูกเยี่ยมเยียนแล้ว ยาฮูอาก็ไม่ได้ส่งข้าพเจ้ามา แต่ถ้าพระยาเวห์ทรงสร้างสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนและแผ่นดินอ้าปากกลืน พวกเขาลงไปพร้อมกับทรัพย์สินทั้งหมดของพวกเขาและพวกเขากลับลงไปในหลุมฝังศพทั้งเป็นพวกท่านก็จะรู้ว่าคนเหล่านี้ได้ดูหมิ่นพระยาเวห์ และต่อมาขณะที่เขาพูดคำเหล่านี้จบลงพื้นดินใต้เขาทั้งหลายก็แยกออก และแผ่นดินอ้าปากกลืนเขาทั้งหลายพร้อมกับครัวเรือนของเขาและคนทั้งหมดที่อยู่กับโคราพร้อมกับทรัพย์สินทั้งหมดของเขา ดังนั้นเขาทั้งหลายและทุกคนที่อยู่กับเขาก็ลงไปในหลุมฝังศพทั้งเป็นและแผ่นดินปิดทับเขาและเขาทั้งหลายก็พินาศไปจากท่ามกลางชุมนุมชน และอิสราเอลทั้งหมดที่อยู่รอบๆเขาทั้งหลายก็หนีไปเมื่อได้ยินเสียงร้องของเขาเพราะเขาพูดว่าเกรงว่าแผ่นดินจะกลืนเราด้วย และไฟออกมาจากยาฮูอาและเผาผลาญชาย250คนที่กำลังถวายเครื่องหอม และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า จงกล่าวแก่เอลาอาซาบุตรชายของอาโรนปุโรหิตให้เก็บที่ใส่ไฟออกจากเปลวไฟเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์และให้กระจายไฟไปไกลๆ ที่ใส่ไฟของคนเหล่านี้ที่ทำบาปต่อชีวิตของตนเอง ให้ทำเป็นแผ่นทองแดงตีเป็นเครื่องหุ้มแท่นบูชาเพราะเขานำมาถวายต่อหน้ายาฮูอาจึงเป็นของศักดิ์สิทธิ์และให้เป็นหมายสำคัญแก่บุตรของอิสราเอล และเอลาอาซาปุโรหิตก็เก็บที่ใส่ไฟทองสำริดที่คนเหล่านั้น ที่ถูกเผาได้นำมาและเขาตีเป็นเครื่องหุ้มแท่นบูชา เป็นที่ระลึกแก่บุตรของอิสราเอลว่าไม่มีคนแปลกหน้าผู้ใด ที่ไม่ใช่เชื้อสายของอาโรนจะเข้ามาใกล้ถวายเครื่องหอมต่อหน้ายาฮูอาและไม่ให้เป็นเหมือนโคราและพวกพ้องของเขาดังที่ยาฮูอาได้ตรัสแก่เขาทางโมเช แต่ชุมนุมชนทั้งหมดของบุตรอิสราเอลบ่นต่อว่าโมเชและอาโรนในวันรุ่งขึ้นกล่าวว่า ท่านทั้งสองท่านได้ฆ่าประชาชนของยาฮูอา และเมื่อบรรดาผู้คนชุมนุมกันเพื่อต่อต้านโมเสส และอาโรนพวกเขาก็หันไปทางพลับพลาแห่งการประชุมและดูเถิดเมฆได้ปกคลุมพลับพลานั้น และพระบารมีของพระยาเวห์ก็ปรากฏขึ้น และโมเชกับอาโรนมาถึงหน้าเต็นท์แห่งการประชุม และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงลุกขึ้นออกไปจากท่ามกลางชุมนุมชนนี้และให้เราทำลายเขาในชั่วขณะและเขาทั้งสองก็ซบหน้าลง ดังนั้นโมเชจึงกล่าวแก่อาโรนว่าจงเอาที่ใส่ไฟมาแล้วใส่ไฟจากแท่นบูชาและวางเครื่องหอมไว้แล้วไปอย่างรีบเร่งไปหาชุมนุมชนและทำการลบมลทินให้พวกเขาเพราะพระพิโรธได้ออกมาจากยาฮูอาแล้วโรคระบาดได้เริ่มขึ้นแล้ว และอาโรนก็เอาไปตามที่โมเชสั่งแล้ววิ่งเข้าไปในท่ามกลางชุมนุมชนและเห็นว่าโรคระบาดได้เริ่มขึ้นในหมู่ประชาชนแล้ว และเขาก็วางเครื่องหอมและทำการลบมลทินให้ประชาชน และยืนอยู่ระหว่างคนตายและคนเป็นและโรคระบาดก็หยุดลง และผู้ที่ตายในโรคระบาดมี 14,700 คนนอกจากผู้ที่ตายเพราะเหตุของโครา แล้วอาโรนก็กลับไปหาโมเชที่ประตูพลับพลาแห่งการประชุมเพราะโรคระบาดได้หยุดลงแล้ว